ครับขอบคุณพิธีกรคู่เขยคู่ขวัญนะครับคุณนครกับคุณธันวรัตน์นะครับต่อไปก็มาพบกับผมนะครับชัยรัตน์นะครับพิธีกรดำเนินรายการช็อตเด็ดสเก็ตกีฬามันก่อนที่เราจะไปรับชมนะครับนักกีฬาดีเด่นประจำทัวร์นาเมนต์การแข่งขันที่ผ่านมานะครับก็มาพบกับช็อตเด็ดของกีฬาช่วงที่ผ่านมานะครับก่อนนะครับว่ามีช่วงหลุดช่วงฮาอะไรกันบ้างนะครับซึ่งสเก็ตแรกวันนี้นะครับที่เราจะพาทุกท่านไปชมกันนะครับก็เป็นกีฬาเปตองนะครับไปชมกันได้เลยครับครับสเก็ตแรกนะครับผมให้ชื่อว่าไม่ได้ดั่งใจเลยนะครับกับท่าทางการโยนของคุณกันหากวดไทยสงนะครับดูจากภาพแล้วนะครับแกอยากจะให้ลูกไปทางซ้ายนะครับแต่ลูกดันขัดใจแกไปทางขวาเฉยเลยนะครับ ท่าทางแกนี่ไม่ได้ดั่งใจเลย ครับเป็นไงบ้างครับกับสเก็ตแรกนะครับท่าทางแกนี่กวัดแกว่งไปมาเลยนะครับครับมาพบกับสเก็ตต่อไปนะครับสเก็ตที่สองนะครับ ในชุดที่ชื่อว่าหารายได้สนับสนุนม็อบนะครับไปดูกันครับเป็นไงล่ะครับนี่ครับ กำนันสุเทพเรามาเองเลยนะครับวันนี้นะครับหารายได้สนับสนุนขึ้นเวทีชุมนุมปราศัยเต็มที่เลย แม่ทำไปได้ ครับเป็นไงบ้างครับกับสเก็ตที่สองของเรา กำนันสุเทพมาเองนะครับ ครับไปชมช็อตเด็ดต่อไปนะครับช็อตที่สามนะครับจุดเกรงใจ ช็อตที่สามนะครับเป็นจุดเกรงใจนะครับจังหวะที่ทีมออยเยียนะครับตั้งลูกขึ้นมาได้แล้วพอลูกหล่นลงมาครับดันไม่มีใครเข้าไปตีครับไม่รู้จะเกรงใจอะไรกันนักกันหนานะครับไอ้ยะหัวหน้าทีมออยเยียเซ็งครับลูกนี้ครับเป็นไงบ้างครับสำหรับช็อตเด็ดทั้งสามช็อตที่ผ่านมานะครับมีแต่ช็อตห้าๆทั้งนั้นเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับต่อไปเราไปชมช็อตที่สี่กันเลยนะครับ ช็อตต่อไปนะครับชื่อว่าเชียร์มันสนั่นจอครับเชียร์มันสนั่นจอแค่ไหนไปดูกันเลยครับ ครับสำหรับช็อตนี้นะครับเรามาดูกองเชียร์แต่ละทีมว่ามีสีสันการเชียร์มันสะเดาแค่ไหนนะครับไปดูสีแรกกันเลยกวนมึนเฮนะครับกับทีมกวนมึนเฮนะครับพี่แขกของเราโหเต้น ดูช่วงล่างของแกครับเอวแกพลิ้วมากเลยนะครับ ครับต่อไปนะครับเป็นในส่วนของ ทีมออยเยือ ทีมกองเชียร์สาวๆของออยเยือนะครับแต่ละคนแหม ลีลา เด็ดไม่แพ้กันเลยนะครับพี่แขกของเราจะสู้ได้ไหมเนี่ย นอกจากนั้นเรายังมีออยเยือทีมชายนะครับแหมดูใส่กระโปรงออกมาพลิ้วมากเลยสู้กับทีมกวนเป็นเฮนะครับสี่ต่อหนึ่ง ลีลานี่เหลือรับประทานจริงๆร้ายไม่ใช่เล่น ครับต่อไปเรามาชมช็อตที่ห้ากันนะครับช็อตนี้มีชื่อว่าลำบากเนาะ ครับสำหรับช็อตนี้นะครับก็เป็นช็อตเสิร์ฟลูกตะกร้อนะครับของทีมเต็งหนึ่งนะครับ จังหวะนี้ไม่รู้จะโทษใครดีนะครับ ระหว่างมือโยนนะครับ โยนลูกไม่ถึงหรือเปล่า หรือว่าพื้นรองเท้าของมือเสิร์ฟแล้วมันลื่นนะครับ แต่ถ้าสังเกตดีๆนะครับ ทุกท่านจะเห็นขาของมือเสิร์ฟนะครับ ค่อนข้างจะสั้นนะครับ ยืดไปเขาเรียกว่าจังหวะนี้สุดตีนนะครับ สุดตีนครับต่อไปนะครับก็เป็นช็อตที่หกนะครับช็อตนี้ให้ชื่อว่า สะใจที่สุดนะครับ ไปชมกันเลยครับ ครับสำหรับช็อตนี้นะครับก็เป็นช็อตที่กวนมึนเฮนะครับ กระดกลูกข้ามไปแล้วลูกลงเส้นนะครับ สังเกตดูพี่ตั๊กดีๆนะครับแกสะใจมากเลย ตีปีกแทบจะบินได้นะครับ หรือประมาณว่า ฉันสวยที่สุดฉันได้มงกุฎแล้ว ครับมาพบกับช็อตต่อไปเลยนะครับช็อตนี้เรียกว่า คอแทบเคล็ดนะครับ คอแทบเคล็ดแค่ไหน เจ็บเจ็บมากแค่ไหน ไปดูกันเลยครับ ครับสำหรับช็อตนี้นะครับก็เป็นช็อตที่ทีมเต็งหนึ่งครับเสิร์ฟลูกมานะครับ และลูกดันลงเส้นนะครับ ดูกองเชียร์ของเรานะครับ ก้มลงไปคอแทบเคล็ดนะครับ ผมว่าผมไม่ใช่แค่คออย่างเดียว หลังแทบจะหักด้วยนะครับ ต่ำติดพื้นเลยนะครับเนี่ย ครับไปชมช็อตต่อไปนะครับ เป็นช็อตที่เรียกว่าความสามารถพิเศษเหนือมนุษย์จริง ๆนะครับ สำหรับช็อตนี้ครับก็เป็นช็อตของหัวหน้าทีมกวนมึนเฮเองนะครับ เป็นผู้เสิร์ฟตะกร้อนะครับ ปกติแล้วการเสิร์ฟตะกร้อนี้เขาจะเสิร์ฟไปหน้านะครับ แต่เจนะครับ แกพิเศษกว่าคนอื่นนะครับ สามารถเสิร์ฟกลับหลังได้ด้วยนะครับ และไม่ธรรมดานะครับแหมสุดยอดจริงๆ ไปชมภาพช้ากันอีกครั้งนะครับ ดูท่าการเสิร์ฟนะครับแหมท่าสวยมากเหมือนมืออาชีพ เตะไปแล้วนะครับ โอ้โหลูกลอยกลับหลังนะครับ ไปดูช็อตสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับ ชื่อว่าก็ไม่รู้สินะว่าทำได้ยังไง ไปดูไปดูกันเลยครับ ครับช็อตนี้นะครับเป็นช็อตที่พี่นุชนะครับโยนลูกเปตองนะครับกะว่าลูกนี้กอดแกนแน่ๆ แต่ที่ไหนได้นะครับผิดคาดครับ ไปเตียวลูกแกนนะครับ แล้ว กลิ้งไปก่อนลูกของคู่แข่งนะครับ ลูกนี้ทำไม่ได้นะครับสุดยอดจริงๆครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับช็อตเด็ดสเก็ตกีฬามันสำหรับคราวหน้าจะเป็นช็อตเด็ดของกิจกรรมอะไรนั้นโปรดติดตามชมกันต่อไปครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ